สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับในเช็ค โดยในคลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำปลั๊กอิน สนุกๆนะครับผม ก็คือปลั๊กอิน Zombie Apocalypse นะครับ ก็เดี๋ยวอธิบาย คงไม่ต้องอธิบายเนาะว่าปลั๊กอินมันทำอะไรได้ เอาไว้ดูเลย ไว้ดูเองแล้วกันนะครับ ก็ เริ่มแรกนะครับ Zombie Apocalypse ที่ผมใช้ test ตัวนี้ก็จะใช้กับ Server Mod 1.64 ได้นะครับผม เพราะการ test ใน คลิปนี้หรือช่วงหลังๆมาผมจะใช้เซิร์ฟ mod ในการ test นะครับ ก็ 1.64 ก็ไม่มีปลั๊กอินตัวอื่นต้องลงเสริมนะครับ ลงแค่ Zombie Apocalypse จบ แต่ว่าเริ่มแรกเมื่อเราทำการลงมาแล้วนะครับ ปลั๊กอินมันจะบังคับให้เรา config นะครับ ตรงส่วนของ configure ต้องเป็น true ก่อนนะครับ ตอนแรกมันจะเป็น false นะครับ ผมเซตเป็น true ไว้เพื่อสะดวกในการอ่านคลิปนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น world นะครับผมที่มันจะ start นะครับ เพราะปลั๊กอินตัวนี้ไม่สามารถ stop ได้นะครับผม มันจะเริ่มตามเวลาที่ ปลั๊กอินเขากำหนดไว้นะครับ ที่ผมดูมาเราไม่สามารถกำหนดเองได้นะครับผม ตรงนี้ส่วนของ world แล้วก็ตรงนี้ส่วนจำนวนซอมบี้นะครับผม มันก็จะมีคำสั่ง za start นะครับผม โดย start จากจุดที่เราทำการ spawn นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีหนึ่ง โดยมันจะ start 40 ตัว หรือจะใช้ za start แล้วก็กำหนดเอาได้นะครับผมเหมือนกัน ส่วน win percent นี่น่าจะประมาณว่า เอาไงอ่ะ เหมือนเราฆ่าซอมบี้หมดประมาณนั้นนะครับ ส่วนนี้ hard limit ตอนนี้เขาใส่ไว้ที่-1นะครับผม มันรู้สึกอันนี้ผมยังไม่ได้อ่านชัวร์ๆนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะ ถ้าเอาเป็นว่าถ้ายังไงถ้าสงสัยเดี๋ยวจะลอง ก็ลองถามมาดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะตอบให้อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ปลั๊กอินกันก่อนนะครับ แต่ เดี๋ยวขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผม ส่วนของไอเทมที่ drop จาก Zombie Apocalypse นะครับผมก็จะมี Diamond Chest Plate Diamond Gold Sword Emerald เขียนผิดปะวะ Diamond Iron Ingot ก็สามารถกำหนดได้นะครับผม แล้วก็สามารถกำหนดข้อความได้ด้วยนะครับผม นี่นะครับผม นี่ เราจะเริ่มกันเลยนะครับ ตัวเกมถ้าเห็นเป็นของตัวเข้าเกม เห็นเป็น คำว่า play ไหมครับ Hypixel ก็ไม่ต้องถามนะครับผม ไม่มีอะไร อ่ะ ผมจะใช้การแบบว่ายังไงดี มันต้องหาจุดรอบๆไว้นะครับผม เอาตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้ดีกว่านะครับผม โดยปลั๊กอินตัวนี้นะครับ ก็พิมพ์ ZA เพื่อเช็คคำสั่งก่อนนะครับ แบบนี้ ZAQ นี่นะครับ ดูนี่ก่อน นี่ The Undead กำลังหลับไหลอยู่นะครับ ปลั๊กอินตัวนี้ไม่มีไอ้ config ภาษานะครับผม ฉะนั้นถ้าจะใช้ก็เจอแต่ภาษาอังกฤษนะครับ ZA get item นี้ผมยังไม่ชัวร์นะครับ ยังไม่ชัวร์นะ ว่ามันคืออะไร มาอ่านกันต่อนะครับผม โดย ZA เดี๋ยวเราจะมาเริ่มการ start plugin เลยนะครับผม โดยเราจะพิมพ์ ZA start แนะนำว่าเมื่อ start แล้วเซิร์ฟเวอร์มันจะ มืดทันทีนะครับผม มันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม เหมาะกับเอาไปทำแนว DayZ หรือ MineZ นะครับ มั่ง สักครู่นะครับ แม่งไม่มืด sorry sorry เอาใหม่ เอาใหม่ ป๊าบ มืดได้แค่นี้ อ๋อ ผมลืมไปนะครับผม เพราะตอน test ครั้งที่แล้วผมใช้ตัวนี้ test นะครับ มันจะมืดแบบนี้เลย ถ้าเราใช้ shader นะครับ นี่ แต่ถ้าเราใช้แบบปกตินะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะมาสังเกตนะครับผม เราจะสังเกตว่าจุดข้างหลังนะครับ มันจะไม่มีซอมบี้เกิด เพราะว่าตัวปลั๊กอินจะเริ่มกิจกรรมจากไอ้นี่นะครับผม ที่เราทำการใช้คำสั่งนะครับ เป็น spawn จากจุดที่เราใช้คำสั่งนะครับ เป็นรอบทิศ โดยมันจะให้เราฆ่าซอมบี้ให้หมดนะครับ เปิดแดะฆ่าซอมบี้เลยแล้วกันนะครับ ผมใช้อุปกรณ์ลูกเล่นนิดนึงนะครับผม เป็นปลั๊กอิน Snow Garlet นะครับ หิมะระเบิด ปาบ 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 อุ้ย ปาบ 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 นี่นะครับ เมื่อกี้มีการฆ่าแล้ว ผมได้นี่นะครับ เอมเมอรัลมานะครับ มันจะเด้งเข้าตัวเองนะครับผม ไม่มีอะไร ไม่ต้องไปนั่งเก็บนะครับ ตอนนี้ตายห่าหมดยังครับ ตอนนี้ตายหมดแล้วนะครับผม นี่นะครับ ดูนี่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเพิ่มนะครับผม Zombie Apocalypse นะครับ เป็น 150 ตัวแม่งเลย เอา ใส่เอก่อนนะครับ 150 ตัวนะครับ นี่ นี่ครับผม มันก็จะเกิดอยู่รอบทิศนะครับ โอ้โห เพียบ ก็ ปลั๊กอินนี้เหมือน แนะนำว่าให้สร้างเป็นห้องหรือเป็นในนี่นะครับ เป็นแบบหนึ่งเลยนะครับสำหรับกำหนดนะครับผม เพราะเนื่องจากว่ามันสตาร์ทได้หลายจุดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองให้ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ สตาร์ทได้เป็นจุดๆนะครับ นี่เห็นไหม นี่ครับ นี่มันจะอยู่เป็นจุดๆอย่างนี้เลยนะครับผม ตอนนี้ก็มีประมาณ300ตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลองใช้แบบว่า มีผมลงไว้ปะวะ มีลงด้วย เรามาเล่นอะไรสนุกสนุกกันนะครับ โอ้โห วิ่งหนีครับ วิ่งหนี ฟ้าฟ้าฟ้า ก็เอาเป็นว่าขอจบความมันของปลั๊กอิน Apocalypse ไว้แค่นี้นะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็ถามได้ที่แฟนเพจนะครับผม เพราะว่า คอมเมนต์บางส่วนใน YouTube ผมไม่สามารถตอบได้นะครับ ไม่รู้เพราะอะไรนะครับ ถ้าใครรู้ก็แนะนำมาได้นะครับผม ก็ สวัสดีครับ